โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในเกมหมาป่านะครับผมก็วันนี้จะมาเล่นเกมนี้ให้มันได้นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับในช่อง Thailand รวมมิตรสายเสี่ยงดวงนะครับผมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาหาขนมกินนะครับผมเอาแบบงามๆเลยกันวันนี้จะมาเล่นแบบให้ทุกคนตาวาวนะครับผมจัดไปครับฝากทุกคนกดติดตามด้วยผมจะทำคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วกันกดเข้าไปเลยดีกว่าก็เอ้มันมันมีระดับสองเท่าด้วยวะซื้อฟีเจอร์ได้ไหมวะเหมือนจะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้หรือเปล่าอ่าไม่เป็นไรครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมมีอยู่ เจ็ดหมื่น วันนี้เดี๋ยวสุดๆเลยแล้วกันแจ็คพอตถ้า mega เราก็จะได้เท่าไหร่สมมุติเราเล่นตาละผมต้องเล่นตาละพันผมบอกเลยผมเอาสุดถ้าผมเล่นตาละพันผมได้แจ็คพอตผมได้ห้าแสน mega นะชนะแบบ mega ได้ห้าแสนชนะแบบมินมินมินโลอะไรเนี่ยได้มินได้หนึ่งแสนชนะแบบต่ำสุดเลยห้าหมื่นอันนี้สองเท่าคืออะไรวะโอกาสได้ฟีเจอร์สองเท่าจัดไปที่ตาละพันสองมันยิบยิบอยู่แล้วเพราะว่าสุดๆใครที่ติดตามมาก็จะรู้ว่าสุดๆผมเป็นไงกดหมุนเร็วด้วยแล้วเล่นเยอะๆแล้วใครดูไม่เกินห้านาทีผมได้เลิกแน่หนึ่งเลยหมดตัวสองเลยได้กำไรบานไปไปสุดสุดแล้วอ่ะมันต้องได้กำไรมันต้องได้เซมันต้องได้เซจะไม่ได้เลยหรือผมจะเล่นโอกาสเล่นเจ็ดสิบตามาป่าเอาวะเอาวะเอาวะเป็นยอดเงินมาวะมาวะกูได้ยอดเงินด้วยวะพี่ได้เหรอเฮ้ยได้อะเนี่ยเฮ้ยผมได้ยอดเงินด้วยว่ะสามพันสี่พันหนึ่งพันหนึ่งพันรอบนี้แตกมาเท่าไหร่หมื่นสองเอาว่ากำไรสี่พันแล้วเฮ้ยเกมนี้เอาว่าคุณดูดิดูดิโอ้โหถ้ามันได้ไว้ไว้ไอ้แบบเมื่อกี้นะเอาบานเลยอะอุ้ยอุ้ยแบบนี้ไม่ได้มีความโลภแล้วขอเมกาแล้วกันนะเอาวะเอาวะเอาอีกแล้ววะขอเป็นเงินเงินมาเงินเงินมาเออสามพันขอเป็นเงินเงินมาเงินเงินมาอุ้ยได้แค่นี้ถ้ามันติดกันตรงไอ้นี่นะวายๆแล้วก็มีเงินติดกันเรื่อยๆนะผมได้เยอะกว่านี้รอบนี้ผมได้สี่พันห้าโหเกมนี้แม่งมันจริงว่ะเล่นไปมันไปอะแล้วแบบโอ้โหเอาเรื่องอยู่อะไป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 อ้าวเอาอีกแล้วเป็นเงินมาเป็นเงินมาเงินโบนัสมาวะไม่ได้ไม่ รอบนี้ไม่ได้ เดี๋ยว ได้โบนัสอันเดียวนะ เฮ้ยได้สิบฟรีเฉยเลยว่ะ โบนัสอันเดียวกับไว้สองตัวได้ไว้ฟรีอีกเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาป่าโอ้โห ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่ โหเจ็ดพันแปดยังไม่ใหญ่เนี่ย มาวะเราฟรีก็เอาวะ อยากได้วายสองอันข้างหน้า อยากได้วายสองอันข้างหน้า อยากได้วายสองอันข้างหน้าเอาแล้วถ้าโบนัสมาเราก็ได้ต่อเนาะ เออโบนัสมาว่ะได้ต่อปะ ได้ฟรีต่อด้วยเออโบนัสมาอันเดียวแต่ไว้ต้องมาสองอ่ะเหมือนไว้ช่วยโบนัสด้วยอ่ะ เพราะว่าเกมแรกเพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่า อูมันมานับรวมไว้ด้วยอ่ะ เหลือสิบสองหมุนฟรีเยอะแต่สังเกตนะว่ายังไม่เคยได้เลย ขอระดับเมกาแล้วกันนะ ได้ เก้าพันหกร้อย เองครับยังต่ำเตี้ยอยู่อ่ะ โอ้โหกวางได้มาหมื่นละ ยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเอาจริง เอาจริง ไว้มาสองอันไว้มาสองอัน เนี่ยวายมาอันเดียวโบนัสเราเลยไม่ได้ วายมาสองอันดิ วายมาสองอันดิ โอ้ยเฮียมันไม่ได้เท่าไหร่โอ้มาแล้วโบนัสก็มานะอยากได้มาต่อวะอุ้ย อุ้ยอุ้ยหยุดเท่านี้ห้าพันมา อุ้ยอุ้ยโอ้ได้เท่านี้เองวะ อุ้ย โอ้รอบนี้อีก โอ้รวมเป็นสองหมื่นห้า วะ หนักว่ะหนักว่ะ สองหมื่นเจ็ด ยี่สิบฟรีได้มา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับคุ้มหรือไม่จาก เจ็ดหมื่น ขึ้นมาเก้า เจ็ดและแปด เก้า กำไรสองเลิกครับเลิกได้ก็เลิกผมเลิกแล้วครับ เนี่ยสุดๆผม ทำเวลาไปไม่เกิน ห้านาทีเอาจริงไม่เกินห้านาทีนะครับ ได้มาแล้วนะครับเลิกสิครับรออะไรจะเล่นต่อทำไมให้หมดตัวนะครับ การที่เราเล่นนานมันจะทำให้เราหมดตัวการที่ให้เล่นเร็วมันทำให้หมดตัวช้านะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ